นั่นคือเสียงที่คุณได้ยิน และคุณคิดว่า มันกำลังเข้ามาหาคุณเพราะเสียงที่น่ากลัวแต่ว่า ไม่ใช่ค่ะ
ช่างภาพวาเลรี่เทเลอร์กำลังจะเสนอตัวเป็นอาหารของฝูงฉลามสีน้ำเงินที่หิวโหยนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย ทำไม เธอกำลังลองสวมชุดเกราะอ่อน มันจะถ่วงตัวเธอในน้ำแต่ถ้าได้ผลมันจะปกป้องเธอจากการกัดของฉลาม ด้วยฟันคมหลายแถวและกรามที่งับเหมือนคีมเหล็ก ฉลามสีน้ำเงินเป็นหนึ่งในสองสามสายพันธุ์ที่รู้กันว่าทำร้ายมนุษย์ ถ้านี่คือความคิดของวาเลรี่ มันก็สนุกเกินจะเล่น วาเลรี่ล่อมันด้วยเหยื่อเปื้อนเลือด ฉลามตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่อาหาร ตอนแรกการทดลองดูจะได้ผล เกราะป้องกันเธอไว้ แต่ว่าวาเลรี่มองข้ามบางอย่าง ถึงแม้มันจะกัดเธอจนตายไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลองดู วาเลรี่ถูกงับอยู่ในกรามของนักฆ่าและชุดเกราะอ่อนถ่วงน้ำหนักเธอ
ฉันกรีดร้องและอยากให้ใครสักคนหนึ่งมาไล่มันไป
ฉลามจู่โจมและฉีกถุงมือเธอออก แล้วมันก็กลับมาอีก วาเลรี่พุ่งขึ้นมาบนผิวน้ำ
โอ้ มันกัดฉันแล้วโอ้มันโจมตีฉัน
ขณะที่เธอรวมพลัง พวกของเธอก็เข้ามาป้องกันการจู่โจม
อ่ะระวังหน่อยนะระวังมือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว มันกัดถุงมือขาดแล้วมันยังคงมันมันไม่ยอมไปอ่ะ
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เออเดี๋ยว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 
ขึ้นมาก่อนเร็ว
เร็วเข้าเร็ว
ได้ได้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันกัดถุงมือขาดมันแค่ฉีกออกและมือเนี่ยมือเปล่าอยู่ในปากมันฉันกำมือแน่นเลยมันก็เลยกัดไม่ได้ ฉันทำอย่างนั้นนะคุณจะเห็นว่ามันกัดหัวแม่มือได้เพราะว่าหัวแม่มือมันยื่นออกมาแบบนี้นะคะ
โอ้ตาย
วิธีเดียวที่คุณจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยการลองผิดลองถูกไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
และนั่นเป็นการลองผิด